สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดู ทุ่งนาลุงนะครับว่า ทางทีมช่างนะครับได้ ปั้นองค์ปู่จำลองนะ ไปถึงไหนแล้วเนาะ ผมก็เหยียบมามิดไมล์เลยนะสี่สิบหกนะ เอฟ ซี นี่นะครับ เหยียบมามิดไมล์ผมล้างรถแล้วนะ เอฟ ซี ท่านนะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ หลังจากมันโดนโคลนโดนอะไรต่อมีอะไรมาเยอะแยะเลย นะครับผมก็ได้ล้างรถเป็นที่เรียบร้อย นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูทุ่งนาอู้นก โอ้โห นกหลายตัวมากเลย โอ้โหเหยียบมามิดไม้เลยนะ เอฟ ซี ท่านนะ นี่นกเยอะมากเลยนกเอี้ยงนะฮะ นี่นกเอี้ยงนะฮะ นนชาวบ้านเพิ่นก็ไป หาปลานะ เอฟ ซี โน่นนะครับทางชาวบ้านเพิ่นก็มาเขาเรียกอะไรนะมา มาดูกับดักที่ตัวเองวางไว้นะกับดักเขาเรียกว่าดักดักกุ้งนะ เอฟ ซี ดักกุ้งนะฮะ กับดักกุ้งนะครับ ส่วนชาวบ้านตรงนี้ก็กำลังกรีดยางอยู่นะ ความคืบหน้าล่าสุดจะเป็นยังไงนะเราก็รอลุ้นด้วยกันนะ เอฟ ซี ท่านนะ ก็อยากจะฝากนิดนึงเนาะ นะครับฝากอ่าไปถึง ไปถึงคนคนหนึ่งนะครับซึ่งออกมาพูด นะครับในลักษณะที่แบบว่า อ่ามีคนอื่นมาด่าลูกด่าเมียตัวเองแล้วไม่ชอบ นะครับไม่ชอบให้เขามาด่าเมีย นะครับก็ไป ลงพงลงพัก นะครับ นะผมก็เลยอยากจะอ่าสอบถามคืนว่า ลุงป้าเขาก็ไม่ชอบให้ด่าเหมือนกันนะที่ด่าลุงพลป้าแตนยังด่าเลย นะคนคนนี้ชอบด่าลุงพลตลอดนะฮะ นะนายชัยพลนะเขาจะพูดชื่อจริงเลยนะ เอฟ ซี คนนี้ผมถามหน่อยในเมื่อคนอื่นเขาด่าลูกเมียตัวเองตัวเองยังไม่ชอบเลยแล้วตัวเองไปด่าลูกเมียคนอื่นแล้วคิดว่าคนอื่นจะชอบไหม ต้องถามดูกลับกันดูนะครับ ไม่ใช่สักแต่ด่าคนอื่นแล้วคนอื่นด่าคืนแล้วไปแจ้งความนะแล้วไปทะเลาะกันนะ เออมันไม่ใช่นะครับตัวเองก็ต้องนึกถึงใจเขาใจเราว่าเออ เฮ้ย กูด่าคนอื่นเขา เอาไว้นี่หว่า แล้วคนอื่นเขามาด่าพ่อด่าแม่ด่าลูก ด่าเมียกูมันก็สมควรแล้วพอกูไปหาเรื่อง มันต้องคิดอย่างนั้นถ้าไม่อยาก ให้เขาไปด่า เมียไม่อยากให้เขาไปด่าลูก ด่าพ่อแม่ อันดับแรกมึงต้องหยุดด่าคนอื่นเขาก่อน มึงด่าลุงพลป้าแตนก็จริงแต่ลุงพลป้าแตนก็มีที่รักนะมีพวกเราเหล่ายูทูบเบอร์นะครับที่อยู่เคียงข้างลุงพวกเราก็รักแล้วก็เคารพคนที่เรารักนะเราก็ไม่อยากให้ใครมาด่าคนที่เรารัก นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ นะอันดับแรกถ้ามึงไม่อยากให้เขาด่ามึงนะ มึงก็หยุดด่าคนอื่นเขาซะก่อน นะครับ มึงก็หยุดด่าคนอื่นเขาซะก่อน นะครับ เข้าใจไหม นะครับ เออ ตราบใดที่มึงยังด่าลุงป้าอยู่แบบนี้นะครับผมเชื่อว่ามันก็ยังมีคนออกมาปกป้องลุงป้าด่ามึงคืนเหมือนกัน นะครับเพราะว่าลุงป้าอยู่ในสถานะไม่สามารถตอบโต้มึงได้ นะครับ เพราะว่าขนาดลุงป้าไม่เกี่ยวมึงยังหาเรื่องจะถอนประกันเขาเลยมึงไปทะเลาะกับใครไม่รู้ นะมึงไปทะเลาะกับใครก็ไม่รู้แต่มึงจะถอนประกันลุงกูงงมากเลยนะ งง งงมากเลย มึงก็ยืนเกาหัวงอกเอาเกี่ยวอะไรกับลุงวะเนี่ย คือมึงไปทะเลาะกับ YouTube นะมึงก็ทะเลาะกับ YouTube ที่อยู่ นะที่ให้กำลังใจลุงป้าที่อยู่เคียงข้างลุงป้า นะครับมันคนละคนกันนะครับ ลุงก็คือลุงนะครับ YouTube ที่ นะครับออกมาปกป้องลุงเขาก็คืออีกคนนึงนะไม่เกี่ยวข้องกันไม่ใช่ลูกน้องหรือไม่ใช่เครือญาติหรือ นะไม่ได้จ้างมาเพื่อให้ด่าคุณหรือยังไงก็ตามไม่ได้จ้างมานะเขาทำด้วยใจคุณก็ต้องไปดำเนินคดีกันเอง นะครับเข้าใจไหมนะครับเออเพราะฉะนั้นนะเอ๊ะอะอะไรก็จะถอนแต่ประกันลุงผมเลยงงตาเหลือกอยู่พี่น้องสูเป็นหยังฮะสู สูบ่เบิ่งหน้าบ่เบิ่งหลังหรือบ่ฮะ สู สูสิมากัดกันอยู่นี่บ่ฮะ โอ้โหกูมาเอาแล้วบัดนี้สิกัดกันปันหมาอีหลีเนาะสูนี่เนาะ มันเป็นหยัง มันเป็นหยัง กูมาแล้วสูสิกัดกันแล้วเนาะแต่ก่อนกูบ่มากูสูไปกัดกันมึงอื่นบ่ได้บ่เวียนอยู่นั่นในรถกูนี่ฮะ สูนี่เนาะไปไหม มึงนั่นแหละตัวดีมึงไป มึงไปมึงไปกูตีได้นี่เลย มึงไปไปไปมัดซองนั่นน่ะมึงน่ะ อย่ามาโซลอเซเลแถวนี้กูด่าบานมาได้สูนะ ไปแล้วไหม ไปมึงน่ะล่ะไปมึงไปมึงอย่า เฮ็ดตาขาวอยู่นี่มึงล่ะไปตัวดีมึงน่ะ <sighs> เมื่อยน้ำหมา มึงอย่าอื้ออื้ออาอาแถวนี้กูติดเหลืองติดแดงย้อนมึงนี่แหละไปมึงนั่นแหละไป มึงเว้าแล้วมาแนมหนาเด้อมึงเนี่ย มึงสิมาเฝ้ากูเอาหยังนี่ กูมีแต่หามนี่มึงจะกินบ่ โอ้สูนี่เนาะ เออนะครับ ต่อถึงไหนแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวคลิปถัดไปผมจะไปรีวิวองค์ปู่ให้ดูนะ เอฟ ซี ทุกท่าน ว่าทำไปถึงไหนเนาะ เออ ก็อย่างที่ผมบอกนะ อยากให้คนอื่นเขาหยุดด่า ตัวเอง ต้องหยุดด่าคนอื่นเขาก่อน นะครับ นะในกรณีที่ถ้า ตัวเองหยุดแล้วคนอื่นยังไม่หยุดนะแสดงว่าเขาบ้า นะ เหมือนกรณีลุงเนี่ยลุงไม่เคยด่ามึง ลุงไม่ได้ตอบโต้ลุงพูดแค่ครั้งเดียวแล้วก็คือจบ แต่มึงนี่ด่าเขาอยู่ทุกวันโป้งโป้งโป้งด่าเขาชัยพลอย่างนั้นชัยพลอย่างนี้ นะแต่นอย่างนั้นแต่นอย่างนี้ นะมึงพูดชื่อเขานี่เต็มเลยเต็มยศเลยมึงด่าเขา มึงก็ไปเคารพกฎมงกฎหมายแล้วเนาะกฎหมายนี่ใช้กับมึงไม่ได้จริงๆเนาะ นะกฎหมายมีเอาไว้ แหกจริงๆเนาะสำหรับมึงนี่ เออพรบคงพรบคอมหมิ่นประมาท นะ มึงไม่ได้กลัวอะไรเลยนะมึงก็ด่าอย่างเดียว นะถ้าเกิดดำเนินคดีป่านนี้น่าจะติดคุกประมาณร้อยปีแล้วล่ะ นะครับเพราะมึงด่าได้ทุกวันหมิ่นประมาททุกวัน นะครับอือหือถ้าเกิดดำเนินคดีน่าจะติดประมาณ สองสามร้อย ปีแล้วตอนนี้ นะครับนี่เสียดายนะ เอฟ ซี ลุงป้าอยู่ในสถานะที่ไม่สามารถตอบโต้ใครได้นะ เออเดี๋ยวก็หาว่าเอ้ยอย่างนั้นอย่างนี้ไปมีเรื่องกับคนนั้นคนนี้เอาถอนประกันอีกโอ้ยข่อยละเมื่อยพี่น้องเอ้ยสู้ก็ได้เนาะนะรังแกคนที่ไม่มีทางสู้นี่เนาะสู้ก็ได้เนาะนะ เออสมแล้วล่ะมีคนไปด่ามึงนะเพราะว่ามึงอ่ะด่าคนที่บ่มีทางสู้ นะครับเขาก็เลยด่ามึงเขามันใส่เขาคันแขวมึงนะ เออมึงไปสู้กับคนที่เขามีทางสู้พุ่น เข้าใจอยู่วะ ได้ยินบ่หูนะ คันบ่ได้ยินก็ ไปให้หมอเพิ่น ผ่าตัดนะขยายรูหู นะครับ นะบอกคุณหมอหูมันบ่ค่อยได้ยินแหกหูให้มันใหญ่ หูเฮาขานี่ได้บ่ ทำเปิดรูหูให้กว้างๆเอาให้ หย่อนขาลงไปได้ เออมันจะได้ได้ยินชัดเจน นะครับ เวลาจะแคะขี้หูเนี่ยไม่ต้องเอาอะไรเยอะแยะมากมายเอาสากกระเบือยัดเข้าไปแคะได้เลย เออ โอเคเนาะ <laughs> เดี๋ยว